ไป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 ไยไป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 ลปไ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 ยไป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 ปไปไปาปไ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 ปปไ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 ไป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  รุ้ของแกจะตายอยู่แล้วยังไม่สำนึกผิดอีกไ่ใช่ยเงียบกันบมดทูมินไม่ใช่ความผิดผมนะเขาคิดของเขาเองไม่เกี่ยวกับผมนะแม่นี่เป็นครั้งแรกที่นายเรียกฉันว่าแม่แต่ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แม่ผมขอโทษแม่ผมผิดไปแล้วครับแม่ผมไม่ใช่สมบัติของพ่อแล้วผมเชื่อฟังแม่ผมจะอยู่แต่ในบ้านไม่ไปไหนแล้วแม่กลับฟิลิปปินส์ห้ามมาฮ่องกองอีกเด็ดขาด <c oughs>